นี้จงมือพระคุณท่านพบกันแล้วบทบาทการแสดง ของดาวยั่วดาวสวัสดิ์ฝ่ายหญิงครับ ดาวยั่วไวยใสไก่เกศลา สาลายสังครับพี่น้อง
โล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  นางนาเสีย เสียเส้น หัวอกคนเป็นเจ้าสาว นอนเฝ้าหอ รอหาว อกร้อนเผาพุ่งพลานขันหมากไม่มา ใหญ่บ้าชะมัด ฉันไหนกษัตริย์ลืมสิ้น วังเกี่ยวดองสองแผ่นดิน กลับมาหลงลืมถิ่นสถาน จะแต่งหรือเปล่าหรือเจ้าบ่าวจะปล่อยให้เจ้าสาวนั้นคอย ขึ้นคาน ภายในเมืองเสปุระนครแห่งนี้หญิงเองให้ทรงพระนามดวงมาเสด็จพี่ลักขมันทุกวันนี้กินไม่ได้นอนไม่หลับมีคู่มั่นแล้วนามว่าราชรถภูมินอยู่เมืองชัยบุรีมั่นกันตั้งนมตั้งนานป่านนี้ไม่ยกขันหมากมาเลยแม่
ดวงมารน้องสาวเสด็จพี่ เป็นยังไงนะดวงมารเอ้ยใบหน้าใบตาจะหม่นหมองซะเหลือเกินดวงมาร
จะให้เบิกบานได้ยังไงล่ะเพคะเสด็จพี่คิดดูราชรถภูมินมั่นมากับหม่อมฉันตั้งนมตั้งนานป่านนี้ไม่ยกขันหมากมาแล้วที่ทำแบบนี้เป็นเสมือนรักน้ำมันจุกต่อใครจะเข้าอะไรออกก็ไม่กล้าบอกจะเป็นเจ้าสาวไปไหนที่นั่นก็ขนาดไหนแล้วพี่คิดดูแล้วเพคะทุกวันนี้หม่อมฉันกินไม่ได้นอนไม่หลับ
ใช่สิ พี่รู้ ใช่ ดวงมาร นี่หายใจทางไหนเนี่ย
ทางรู
รูอะไรของเธอ
จมูก
อ๋อนึกว่ารูไอ้นั่น
รูอะไรเพคะ
ก็รูจมูกนะสิ
แล้วไป
ในเมื่อกษัตริย์ภูมินมั่นและไม่ยอมแต่งงานให้เสด็จพี่ยกกองทัพไปเลยไหมล่ะน้อง
ช้าก่อนเพคะ
เจ้าต้องการเช่นไรไม่ดวงมาร
หม่อมฉันต้องการเดินทางสู่ชัยบุรีเพคะ
จากเสปุระสู่ชัยบุรีไม่ใช่ไกลจะเป็นผู้หญิงตัวนิดเดียวแต่ทำไมนั่นเจ้าใหญ่จัง
เพคะ อะไรเพคะ
หัวใจเจ้าใหญ่เกินผู้ชาย
แน่นอนอยู่แล้ว
ในเมื่อน้องสาวพี่ต้องการอย่างนั้นขอให้ดวงมารน้องพี่เดินทางโดยโคกดี
โชคดีเพคะ
รีบไปและก็รีบมา
เพคะหม่อมฉันจะรีบกลับ